แต่เพราะเราไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครและไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ให้ใครรู้ว่าเรามีดีอะไร เราสามารถที่จะมองเจ้าอาณานิคมในอดีตลึกลงไปในดวงตาลึกลงไปในหัวใจและพูดได้เต็มศักดิ์ศรีว่า we are equal เราเสมอกันได้ แต่เมื่อเข้ามาในเวทีอาเซียนแล้ว สองพันห้าร้อยสิบ ประเทศอื่นที่เขาเป็นเมืองขึ้นมาก่อน เขาต้องพิสูจน์ตัวเองบนเวทีโลก เขาต้องพิสูจน์ตัวเอง บนเวทีไม่ฝักฝ่ายฝ่ายใด เขาต้องพิสูจน์ตัวเองบนเวทีของประเทศที่กำลังพัฒนา เขาต้องพิสูจน์ตัวเองทุกเรื่อง ว่าเขา สมควรที่จะได้อิสระเสรีภาพที่ให้มานั้นถูกต้องแล้ว ประเทศไทยไม่เคยจำเป็นต้องทำ ของเราจึงเป็นการทูต ที่เรียกว่า รอมชอม accommodation diplomacy of accommodation รับทุกคนพูดกับทุกคนฟังทุกคน และบ่อยครั้ง ตกลงอะไรกับใคร ก็ไม่ปฏิบัติตาม ลู่ไปตาม แต่ของประเทศที่เขาเคยเป็นเมืองขึ้นเนี่ยเขาเป็น diplomacy of defiance เขาต้องต่อสู้เขาต้องดิ้นรน เขาต้อง struggle เขาต้องสูญเสีย เขาต้องล้มหายตายจากเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่เขาต่อสู้ได้ แต่ของเราเนี่ยไม่เคยเสียหาย และ เรา ชื่นชม ในพระราชกรณียกิจของ ล้นเกล้ารัชกาลที่สี่รัชกาลที่ห้ารักษาเอกราชไว้ให้เราได้ แต่เราลืมไปว่าล้นเกล้าทั้งสองพระองค์สนใจโลกข้างนอก เรียนภาษาต่างประเทศ เสด็จประพาสยุโรป สร้างเครือข่าย หาพรรคพวก เพื่อที่จะมาต่อสู้กับสองอาณานิคมที่บีบเราจากตะวันตกจากใต้จากตะวันออกและรักษาแผ่นดินนี้เอาไว้ได้ เพราะฉะนั้นต้องเรียนรู้วิถีของโลก ต้องสร้างเครือข่ายในโลก และต้องไม่ นั่งอยู่เฉยๆที่นี่ไม่ดิ้นรน active ออกไป proactive สู้ข้างนอก นั่นคือสูตรของความสำเร็จของล้นเกล้ารัชกาลที่สี่ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้า แต่หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยเราภูมิใจในความสำเร็จนั้นแต่เราไม่ได้นำเอาวีรกรรมหรือรูปแบบของการ ของพระราชกรณียกิจมาใช้เพื่อนำประเทศต่อไปข้างหน้าเรื่องนี้เรื่องหนึ่งที่ผมเป็นห่วง อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นห่วง คือเรื่อง ของ ความพร้อม ของประชาชนไทยของเยาวชนไทยที่จะออกไปข้างนอกคุณภาพของการศึกษา เราลงทุนมากที่สุดในอาเซียน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของงบประมาณแผ่นดินคือ การศึกษา เป็นอันดับสองของโลกรองจากประเทศ เล็กๆประเทศหนึ่ง คือเยเมน ของเขาประมาณยี่สิบแปดของเรายี่สิบห้า แต่ผลที่ออกมา คนของเรายังไม่พร้อมที่จะออกไปแข่งขันกับโลก สิบคนที่เข้าไปสู่กระบวนการศึกษาสองคนหลุดออกมาได้ปริญญาตรีหนึ่งคนได้งานหนึ่งคนว่างงาน และคนที่ได้งานต้องไปเทรนใหม่ เพราะไม่พร้อมที่จะทำงาน ในภาคเอกชนในภาคอุตสาหกรรมในภาคพาณิชยกรรม เราพูดอยู่เสมอว่าเราสอนให้คิดให้คิดให้คิด แต่เรายังทำไม่ได้ นั้นคนของเรายังท่องจำอยู่เหมือนเดิม ทั้งทั้งที่มี เครื่องไม้เครื่องมือเหล่านี้ช่วยจำ น่าจะสอนให้ช่วยคิด น่าจะสอนให้วิเคราะห์น่าจะสอนให้ ใช้ข้อมูลต่างๆบูรณาการและตัดสินใจเลือกทางเดินให้กับประเทศชาติแต่เรายังสอนให้จำให้จำให้จำเหมือนเดิม อันนี้คือเรื่องที่น่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง ในยุคอาเซียนในยุคโลกาภิวัตน์คนจะไม่ทำอาชีพเดียวตลอดไปไม่เป็นอัยการสี่สิบปีครับท่านประธาน เพราะโลกยุคโลกาภิวัตน์และโลกยุคอาเซียนจะเปิดโอกาสให้คนของเราเลือกประกอบอาชีพอะไรก็ได้ สาม สี่อาชีพในชีวิตการทำงานของเขา ที่เคยพูดว่า early retire early retire เพราะเบื่อในตำแหน่งนั้นเพราะเป็นครูมาสามสิบปีอยู่ไปก็เท่านั้นเงินเดือนก็เท่าเดิมออกไปข้างนอกได้บำนาญก็เท่ากับเงินเดือนที่พึงจะได้ถ้าอยู่ต่อออกไปข้างนอกเลี้ยงหลานดีกว่า คำว่า early retire จะเปลี่ยนไป ความหมายจะเปลี่ยนไปเพราะมันหมายถึง สามสิบปีหรือสิบห้าปีมันมีงานใหม่ ไปเริ่มใหม่ ชีวิตมีทางเลือก ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลง ตลอดเวลาในโลกยุคอาเซียนและโลกยุคโลกาภิวัตน์ ถ้าเราสอนให้เขาจำจำจำ คนที่เป็นนักกฎหมายคนที่เป็นแพทย์คนที่เป็น วิศวกรคนที่เป็นสถาปนิกเขาก็จะจำจำจำ แล้วก็มีทางที่จะปรับตัวเป็นอย่างอื่นเพราะเขาไม่ได้รับการฝึกสอนให้คิดและสร้างทักษะใหม่ขึ้น เพราะวิธีการสอนให้คิดให้วิเคราะห์ให้แก้ปัญหา เพราะฉะนั้นระบบการศึกษา จะต้องมีการ ปฏิรูปเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว อันนี้ก็อีกอัน ที่เรา จะได้ประโยชน์มาก แต่ต้องเตรียมให้พร้อม มิเช่นนั้น จะไม่ทันคนอื่น ประเทศไทยขณะนี้อยู่ในภาวะที่เขาเรียกว่า กับดัก ของประเทศที่มีรายได้ระดับกลางไม่ถึงระดับสูงอีกนาน ระดับสูง High Income Country คือหมื่นดอลลาร์ต่อหัวต่อคน ต่อปี ประเทศไทยประมาณ หกพัน กว่าๆและไอ้ สามพัน สุดท้ายเนี่ยจะยากที่สุด บรูไนเลยไปแล้ว สามหมื่น กว่าสิงคโปร์เลยไปแล้ว สี่หมื่น กว่ามาเลเซียกำลังจะพ้น เส้นนั้นหมื่นดอลลาร์ต่อหัวต่อปีของเรา หกพัน กว่า ทีนี้ทำยังไงให้ หกพัน กว่านี้ถึงหมื่น ต้องลงทุนเรื่องการค้นคว้าต้องลงทุนเรื่องการวิจัยต้องลงทุนเรื่องการนวัตกรรม ขณะนี้เราผลิตรับจ้างผลิต เอาทรัพย์สินทางปัญญาคนอื่นเข้าเข้ามา และมาผลิตในนามของเขาในแบรนด์ของเขาในยี่ห้อในชื่อของเขาเราใส่ เล็กน้อยที่เป็นแรงงานเข้าไป อุตสาหกรรมนี้ต้องเปลี่ยน รูปแบบนี้ต้องเปลี่ยนโมเดลนี้ต้องเปลี่ยน คน ของเราไม่พอที่จะอยู่ในแรงงาน ในตลาดแรงงานระดับนั้นอีกแล้ว เศรษฐกิจไทยขณะนี้อยู่ได้เพราะแรงงานจากต่างประเทศ แต่คนที่เรามีอยู่เราไม่ได้ขยับขึ้นมาให้เป็น นักวิจัยนักค้นคว้านักประดิษฐ์นักนวัตกรรม อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าเป็นห่วง ความเป็นเอกภาพของชาติ นายผีไปอยู่ปัตตานี นายผีไม่ยอมรับสำนวนจากตำรวจ ที่กล่าวหาประชาชนละเมิดรัฐนิยมของจอมพลป.ห้ามใส่หมวกห้ามนุ่งสรงห้ามกินหมาก นายผีบอกว่าในฐานะที่เป็นอัยการ รับสำนวนมาจากตำรวจไม่ยอมให้เปรียบเทียบปรับเพราะการเปรียบเทียบปรับหมายถึงการกล่าวหาว่าเขาผิด นายผีไม่เห็นด้วย น่าจะเป็นอุทาหรณ์ที่ดีให้กับเราในขณะนี้ ว่ามองปัญหาแก้ปัญหาตรงนั้นยังไง ผมอยากจะยกคำพูดของท่านอนันต์ปัญญารชุนประธานกรรมาธิการสมานฉันท์ ประชุมครั้งแรกที่กระทรวงการต่างประเทศ ห้าสิบกว่าคนนั่งอยู่ในนั้น อาจารย์ประเวศก็นั่งอยู่ในนั้น โคทมอริยานั่งอยู่ในนั้น ผมไม่แน่ใจว่าท่าน รอง เลขาธิการสภาความมั่นคง นั่งอยู่ในนั้นหรือไม่แต่มี ทุกสีสันชาติพันธุ์ในประเทศไทยนั่งอยู่ในห้องนั้นห้าสิบกว่าคนพระพิสารวิสาโลนั่งอยู่ ชัยวัฒน์สถานันท์นั่งอยู่ในนั้น เป็นคนเขียนบท รายงานของกรรมการชุดนั้นด้วย คุณอนันต์เริ่มอย่างนี้ครับผมเนี่ย อันนี้คือสัจธรรมที่ประเทศไทยและคนไทยต้องตระหนัก มิเช่นนั้นเนี่ย เราจะไม่มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คุณอนันต์บอกว่าผมเนี่ย พ่อมอญแม่เจ๊ก ภาษาของท่าน คำของท่านไปถามได้ ถ้าฟังอยู่เนี่ยคงจะยืนยันผมเนี่ยพ่อมอญแม่เจ๊ก ใครบ้างห้าสิบกว่าคนนี้ ไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจารย์โคทมอริยาหลบ บวรศักดิ์อุณวรรณโนหลบ ชัยวัฒน์สถานันท์หลบ ผมหลบ อาจารย์ประเวศหลบไม่กล้าสบตาและคุณอนันต์หลังจาก สองนาทีให้ทุกคนสำรวจตัวเอง คุณอนันต์บอกว่า เราในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา อาจจะหมายถึงเราในระบบราชการ อาจจะหมายถึงเราใน high culture ที่เราเรียกว่ามันเป็น อารยธรรมสูง ไม่เกินสี่ชั่วอายุคนถอยหลัง เราอพยพมาจากที่อื่นทั้งนั้น นี่คือคำพูดของคุณอนันต์ แล้วเราคือใคร ที่จะเอาค่านิยมวิธีคิด วัฒนธรรมของเรา ไปพยายามที่จะหยิบยื่น จะใช้คำแรงกว่านั้นให้กับพวกเขาตรงนั้นซึ่งอยู่ตรงนั้นนานกว่าพวกเรา ทีนี้ประเทศไทยเนี่ยคือประเทศที่ มีหลายชาติพันธุ์ภาษา นายผีพูดถึงเรื่องนี้ชัดเจน ยอมรับในความหลากหลาย และสะท้อนให้เห็นถึงช่วงเวลาที่เป็นปฏิบัติหน้าที่ในฐานะที่เป็นรองอัยการที่จังหวัดปัตตานี ในเมืองไทยเรามีที่รับวัฒนธรรมจากตะวันตก จากตะวันออก จากชนชาติในพื้นที่มี พื้นที่รอบๆเขมรมอญ ทั้งจากผู้มาจากทะเลไกลมลายูยุโรป ย่อมมีวัฒนธรรมที่ร่ำรวยมาก ถึงจุดนี้แล้ว เรารู้จักเอาของเก่า ของต่างประเทศ ทั้งหลายมาดัดแปลง ให้เหมาะกับสภาพชีวิตไทย เรื่องนี้ทำให้คนไทยได้เปรียบชาติอื่น มิใช่น้อย มีเด็กชายคนหนึ่ง สี่ห้าปีที่ผ่านมา ลูกแรงงานพม่า ชื่อหม่องอะไรไม่รู้ เก่งเรื่องพับจรวดกระดาษ เขาแข่งขันกันที่ญี่ปุ่นไปไม่ได้เพราะไม่มีเอกสาร สัญชาติ ไม่มีหน่วยงานไหน ออกให้ มีแรงกดดันจากพวกเราภาคประชาสังคม จนกระทั่งกระทรวงต่างประเทศให้เอกสารชิ้นหนึ่งเดินทางไป ชนะกลับมาเป็นที่หนึ่งแชมเปี้ยน อยากจะถามว่ามีอีกกี่มองมีอีกกี่น้องเมย์ มีอีกกี่ เอกบุคคล ที่มีความเป็นเลิศอยู่ใน